สวัสดีค่ะโคนัทค่ะสํสสาหรับคลิปนี้เราจะมารีแอคชัน่นเรื่องบลูล็อกหรือขังโดนแข้งซีซั่นหนึ่งตอนที่21ค่ะสําหรับตอนที่แล้วก็การแข่งขันระหว่างทีมลินกับผีสิงก็ลงตอนนี้อยู่ที่2ประตูต่อ2นะเนาะโดยการก็ขัดกันลุกผัดกันรับนะฮะตอนนี้ลินก็เริ่มโมโหแล้ว <laughs> หลังจากโดนนายงี้เตะลูกหลอกนะ <laughs> คือ เอาจิแล้วว่าหลายๆคนในเรื่องนี้ไอ้คนเก่งๆหลายคนในเรื่องเนี่ยมันเจอสถานการณ์คล้ายๆกันหมดเลยนะมันแบบยังไงเหมือนคือเก่งๆๆแล้วแบบพอมาเจอแบบมาเจออิซางิหรือเจอทีมของอิซางยอ่ะแล้วมันทําให้ประสบการณ์การเล่นฟุตบอลที่ผ่านมาของเขาอ่ะมันมันรวน <c> ่ะ <oughs> มันรวนมันเปลี่ยนไปแล้วก็แบบทาให้เกิดจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างก็ <c oughs> ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากลินรู้สึกโมโหแล้ว เขาจะมีแบบจะโต้กลับยังไงเนาะจะแบบมีไม้ตายความแพรวพราวอะไรออกมาความสัตว์ประาดของเขาอะไรโผลมาให้ได้ตื่นตาตืนใจอีกหรือเปล่าหรือว่าในส่วนของนางีเนาะที่ก็ดูแบบมีความแบบเหมือนปลุกพลังขั้นสองเหมือนเอาเวกเกนไปอีกรอบนึงแล้วไปอีกขั้นหนึ่งเนะาะก็จะแบบ มีไม้เด็ดอะไรมาอีกหรือคนอื่นๆนะบาโลอิซางยจีลีนโดยเฉอิสางิที่ก็เหมือนแบบเป็นมันสมองหลักของทีมด้วยนาะหรือในส่วนของบาจิลาที่เขาก็เองก็จะแสดงศักยภาพอะไรให้เห็นมากกว่านี้อีกไหมเนาะจากการที่เขากบบโอ้แบบอิสางิพัฒนาขึ้นไปอีกแล้วแบบสนุกตื่นเต้นเขาเองก็อยากให้แบบให้ลีนแบบตื่นเต้นด้วย เราก็ต้องมารับชมกันต่อครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ let's do it 何度も狙ってできるプレーじゃないですよソノセンンシュノカンキュウアライルジョーケンガサイテキニカサマリアンチョウケウセキュウンハンディチェンソノホティシ เพราะเมื่อกี้เป็นนายิที่ชนะลินแต่นายิเขาก็อยากไปที่หนึ่งเหมือนกัน 合えばリンにも勝てると証明されたいろんなパフォーマンスが重ならないと作り出せない君みたいにリンより優れたパラメーターで勝負できる状況に持っていくことがでこの一心一体を作り出せるのは俺の目と脳がリンに。それがどうした

ไหเธอแล้วแนหะละกอนิล่า่สาสยองกว่าด้วยอึ้อ <c oughs> <c oughs> なあ。<laughs> <laughs> เพราะยิ่งตอนจัหวะตรงอาริว่ะเราก็รู้สึกเลยว่าเหมือนแบบลินเขาต้องการให้มันเป็นอย่างเงี้ยที่แบบสุดท้ายก็กลายเป็นแบบนี้หลังจากบาโลยกให้เป็นตัวเองแล้วมาเจอลินบอกให้เป็นตัวประกอบอีก 初めて戦っったた時からそうだったあいつのサッカーのままに操って支配するスタイル今までは自分一人敵味方全てを使ってフィールド全体を操りに来やがった能力を見極めてポテンシャルギリギリのプレイを引き出すことで人気術戦術眼身体能力全てを それがダメなら。<laughs> <laughs> หตัวร้ายตื <mm ่นตอนนี้แบบลินไปวยตัวเอกใช่ไหมเพราะอยู่ตัวกรอบได้เวลาตัวร้ายอย่างบาลโอ Like, what? Wow. ตัวร้ายมาแล้วเหนือจิตตาการยังเขาเป็นตัวร้ายไง era. eu não キングを受けことだけに固執すること。You'll see the king.GordyTiki にサキューミスルリンとフェイス。 อ <ings radio> ัปเดตข้อมูลแล้วนะสิไม่รู้จะเป็นไง

スロイ、チームホワイトボール、絶殺。反応してギリクリアしただけだ。予測不能のバローに、すでに対。俺もリンも一歩間違ったらゴールを奪われる。ギリギリの。バローというリンにとって読めない存在を最大限に使う俺。 アローとフィールドを制した方がこの試合に勝てる

ことなん、ディーンに負けたらかんなでも死ぬまでハシエオ。ディーンとギリ互角に読みミュてるのは、ノ。シリのプレストカケット。 เพราะแบบการแข่งแบบสูสีแบบผ่านกันลุกค่ารลับมากใช่ เพราะว่าการเลยคือบาโลก็สู้ไม่ได้ด้วยด้วยดยการเหนือ ごめん、リン君、ィフリーキックしか取れなかったときみつとリンの化学反応は俺がリンより先にキャッチできてれば防げたかもまだゴールを奪われたわけじゃないこのフリーキックは思い出全然リンの射程じゃん壁2枚な直接狙ってくるかそれとも 択 <music> 俺にとっては打たれたら壁パスなでもジャンプしたらプレスが遅れる蹴った瞬間に見極め パスカシュートで迷ったんだろう。ずれた分析だな。俺のゴール、一択が答えた。リンのサ気も、自分のゴールのために自分のエプ

ทำไมถึงคิดไม่ได้คือตัวเองแบบเข้ามาเป็นคนที่อะไรแล้วเชฟแค่สองคนเนี่ย บ้าจิ๊กเอาอย่างนี้ตั้งแต่จังหวะที่บาจิระแบบตื่นเต้นเว็บซาประหลาดสองตัวอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยจังหวะนั้นก็แอบคิดเลยแหละว่าแบบเออแต่ กลายเป็นมันก็จะกลายเป็นว่ปปาสปาราสองตัวเขาก็จะแข่งกันเองเล่นด้วยกันเองมากกว่าสิคือมันเพราะว่าอย่างคนอื่นอย่างอย่างนี้ลินหรือแม้แต่คนอืน่นมันมันไม่ใช่ฟีแบบบาจิราที่เขาแบบหม่อมคือโอเคจุดประสงค์จริงๆลึกๆในใจก็ยังไม่แน่ใจเราก็มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่เนกับว่าณตอนเนี้ยสิ่งที่บาจิราเขามองหาคือเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาอยากตามหาสป,ปราราที่จะมาเล่นบอลด้วยกันกับเขาไง แต่คือคนที่เป็นสัปปะหลาดเหล่านั้นนะเขาไม่ได้มองหาสิ่งนั้นไงคือเขามองหาการแบบการเป็นที่หนึ่งเขาแบบโฟกัสเรื่องการเป็นอีโกอิสการเป็นที่หนึ่งในฐานะสูงหน้าในฐานะน,นักฟุตบอลอะไรก็ตามแต่คือเขาไม่ได้มามองหาคนเล่นที่จะแบบมาเล่นแบบเป็นคู่หูอะ่ะ เขาไม่ได้มองหาตรงนั้นโอเคการปฏิกิริยาทางเคมีการเล่นร่วมทีมกันอะไรมันก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่เขามองหาจริงๆจุดเป้าหมายสูงสุดจริงๆเขามันไม่ใช่เรื่องนั้นไงคือเหมือนบาจิราก็จะเป็นเหมือนคือเขาต้องการคนที่เข้าใจซะเพราะมันเหมือนกับว่าด้วยอดีตของเขาอะมันไม่เคยมีใครแบบเล่นเข้าขาเขาได้หรือเข้าใจการเล่นสไตล์การเล่นฟุตบอลของเขาอะมันก็เลยเหมือนทําให้เขาแบบอยากเจอคนคนนั้นก็มันจะมีไหมในสักวันหนึ่ง อะไรแบบนั้นมากกว่าแต่พอมาอยู่ตรงนี้ในบูล็อกอแค่นั้นมันไม่มันไม่น่าจะพอคือเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเหลือแค่คนเดียวดีก็คือแบบสรุปอาวุธลับอาวุธหลักจะเรียกว่าเือนอาวุธหลักได้เลยไหมของทีมไอสิงีตอนนี้ก็คือคนพูดแล้วคือบารลโลเพราะเป็นบุคคลผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์เหตุผลใดๆอากาใดๆสาหรับลินคือไม่สามารถคาดการอะไรได้เป็นคนที่แบบ ทำตามใจตัวเองแบบไม่มีหลักการใดๆ <c oughs> คือถึงแม้จะแบบใช้ชีวิตแบบมีหลักการนะแบบมีลุทีอะไรต่างๆแต่แบบด้วยเวลาอยู่ในสนามอะคือเขาเป็นลักษณ่งตัวร้ายไอความสมเหตุสมผลว่าเอฟุตบ,บอลต้องเล่นแบบนั้นแบบนี้คือมันไม่มี <c oughs> แต่เอาริงมันก็ถึงแม้ว่าบาโลเขาจะทําอะไรในแบบที่ตัวเองอยากทําแต่ว่าเรามองว่ามันก็ยังมีความอย่างที่อีซีมบอกว่าแบบบาโลเขาแบบยึดติดก,กับการเกิกนกีฬอย่างี้เหมือนเขาก็พยายามจะ เฮ้ยฉันแบบกินกะได้นะเหมือนแบบมันฉัติดอยู่ตอนนี้เหมือนเขายึดติดกับการเป็นตัวรายอ่จากที่เคยยึดติดกับการเป็นตัวเองตอนนี้ก็เหมือนจะสี่ต่อสี่แล้วป่ะเหลืออีกลูกเดียวทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในในตอนที่ลินเอ,เองเนี่ยก็เริ่มแบบเริ่มแล้วเพราะว่าอิซังกี้เขาแบบคิดออกแล้วเออใช้บาโลแบบเป็นตัวทําให้แบบทางลินแบบเขาลวนอะไรอย่างี้อืม ต้องมาดูว่าริมจะรับมือหาทางรับมือได้ไหมเนาะตัถึงบาชิราที่ก็เังแบบเออเหมือนแบบตั้งคําถามกตัวเองเลยจนแล้วเราเล่นบอลเพื่ออะไรกันแน่จากพี่แบบอตอนแรกเราแบบเอ้ยเราแค่เหมือนแบบเหมือนเราอยากหาคนที่แบบมาเข้าใจฟุตบอลของเรามาสนุกกับสไตล์การเล่นฟุตบอลแบบเดียวกันกันกบเรารอยต้องดูว่าเขาจะค้นหาคําตอบให้กับตัวเองว่ายังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะและ้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย